มาบอกว่าเฮ้ยเบ๊ดพี่มีเรื่องว่ะเบ๊ดมาเป็น back ให้พี่หน่อยก็ได้พี่ได้ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนเบ๊ดอะที่เป็นเพื่อนเบ๊ดจริงๆอะเป็นคนไม่มีเรื่องกับคนเว้ยไม่ตีคนไม่อะไรคือเหมือนเราเป็นคนเดียวที่มีนิสัยชอบมีเรื่องอะไรเงี้ยนิ้วหลุดข้อนิ้วนี้หลุดไม่รู้ไปต่อยโดนท่าไหนอะห้ามต่อยกันในโรงเรียนให้ไปต่อยกันข้างนอกจะมีเรื่องมีข้างนอกก็อ้าวมึงอนุญาตกูแล้วนะให้ไปต่อยกันข้างนอกกูก็นัดเลยสยามที่เดิมที่ประจำ สวัสดีค่ะกลับมากับ Betty Story นะคะวันนี้ก็จะมาเล่าตอนที่สองใน Limited Series ของเราหลังจากที่ไจแอนท์ได้เปิดโลกอิทธิฤทธิ์ห้าวเป้งให้กับเราหลังจากนั้นเราก็ได้ไปมีเรื่องตามสยามตามผับบาร์ตามนู่นตามนี่ก็เริ่มสร้างเขาเรียกว่าอะไรวะ พลังเหรอ ตอนนั้นก็เริ่มสร้างออร่าความห้าวแล้วเวลาที่คนมีเรื่องก็จะชอบว่าเฮ้ยเบ๊ดไปเป็น back พี่หน่อยอะไรอย่างงี้ก็มีวันหนึ่งก็ไปเที่ยวผับผับหนึ่งตัวเอกมัยเมื่อก่อนชื่อว่าวีซ่าถ้าเป็นเด็กสมัยก่อนก็จะรู้เลยว่าผับนี้แบบว่าเปรี้ยวมากวัยรุ่นเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยเว้ยก็เที่ยวอยู่ก็รู้จักมันก็จะรู้จักคนนู้นคนนี้โตนั้นโตนี้ไปหมดเลยอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นเด็กโรงเรียนเดียวกันนะแต่มันมันจะเป็นแบบสังคมทอมที่ไอ้คนนี้เราก็รู้จักคนนั้นเราก็รู้จักนู่นนี่นั่นกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็กำลังจะออกจากร้านแล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งมาบอกว่าเฮ้ยเบ๊ดพี่มีเรื่องว่ะเบ๊ดมาเป็น back ให้พี่หน่อยก็ได้พี่ได้แล้วก็ยืนดูก่อนต้องบอกก่อนว่าเพื่อนเบ๊ดอะที่เป็นเพื่อนเบ๊ดจริงๆอะเป็นคนไม่มีเรื่องกับคนเว้ยไม่ตีคนไม่อะไรคือเหมือนเราเป็นคนเดียวที่มีนิสัยชอบมีเรื่องอะไรเงี้ยแต่คนอื่นไม่ได้เป็นนะเพื่อนก็ยืนยืนรออยู่เราก็เห็นแล้วว่าเขาก็ยืนกันเป็นกลุ่มข้างหน้าเราอะไรเงี้ยเฮ้ยไอ้รุ่นพี่เราเนี่ยแหละเหมือนเขาก็ยืนเคลียร์ๆกันอยู่อยู่ดีรุ่นพี่เราก็กระโดดเข้าไปกลางวงเลยแต่ไปต่อยเขาไม่รู้อีท่าไหนเขายืนกันเป็นวงกลมอย่างนี้กระโดดเข้าไปตรงกลางวงเขาไม่โดนใครเลยมึง ปุ๊บลงไปตรงกลางเขาก็กระทืบปุ้ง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  กูก็ตกใจวิ่งเข้าไปช่วยเขาไงเขาตกไปอยู่ที่พื้นแล้วอ่ะกูก็กระชากกูต่อยต่อยต่อยแบบมันเยอะมากแบบสามสี่คนแล้วก็ไปถึงแล้วก็แบบไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะแล้วก็ต่อยปุ้ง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 เสร็จก็แยกกระจายกันไปหมดอยู่ดีก็มีคนนึงตะโกนว่าใครใช้หินใครใช้หินทำเพื่อนกูใครใช้หินทำเพื่อนกูแล้วก็งงใช้หินอะไรวะมันหาว่าเราอ่ะไปหยิบหินมาทุบหน้าเพื่อนเขาหรือสักอย่างไม่รู้เราก็บอกว่าไม่ใช่เราเราไม่ได้ทำไม่ได้ทำอยู่ดีทำคนนึงก็อะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาจากไหนไม่รู้ก็มาหาเรื่องเราแล้วก็ตอนนั้นก็พร้อมบวกแล้วเอาหมดใครมากูเอาหมดเสร็จปุ๊บก็ยืนอยู่หน้าริมฟุตบาทหน้าถนนมันก็พูดว่ามึงเข้ามาดีมึงเข้ามาดีมึงก็เข้ามาดีมันก็มันก็แบบมึงเข้ามาดีเข้ามาดีบอกว่าพูดกับเขาดีด้วยนะเดี๋ยวก็ตกถนนหรอกมันก็แบบมึงเข้ามาดีกูก็ต่อยแม่งทีเดียวปุ้งตกฟุตบาทอยู่ที่พื้นว่าฟัดเลยค่ะตื้อตื้อสุดท้ายตำรวจมาตำรวจมาล็อกคอกูออกกูว่าเหมือนเด็กบ้าล็อกตึ้งก็ดิ้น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 อะไรก็แยกกันกลับบ้านนิ้วหลุดข้อนิ้วนี้หลุดไม่รู้ไปต่อยโดนท่าไหนอะใส่เองด้วยจ้าดึงยัดใส่เข้าไปดามเองเรียบร้อยก็ไม่ได้อะไรก็จะมีเรื่องประมาณนี้บ่อยไปเที่ยวผับตรงธรรมศาสตร์เขามองหน้าเขาไปตีเขาแบบนิสัยไม่ดีตอนนั้นนิสัยไม่ดีเลยจบไปเรื่องนั้นนี่ก็เริ่มรู้สึกละฮึกเหิมอีกฮึกเหิมพอก็ด่าแบบว่าคราวหลังนะไม่ต้องแบบอย่างนี้เลยถ้าเกิดว่ามีเรื่องมา เอาสมมุติตีกันออกคงออกข่าวไปทำเขาบาดเจ็บเราก็จะยิ่งเสียกันไปใหญ่กับการต่อแต่ละการมีเรื่องมันไม่มีใครที่เป็นฝ่ายได้ฝ่ายเสียมันเสียด้วยกันทั้งคู่นู่นนี่นั่นแต่ในฟังแต่ไม่สนใจเพราะในใจเราก็รู้สึกว่ากูนี่มันฮึกเหิมมากแล้วก็ไม่ได้อะไรก็เรียนหนังสือไปตอนนั้นก็พร้อมบวกอ่ะเป็นเด็กเป็นคนพร้อมบวกจนสุดท้ายเข้าไปม สี่ ย้ายโรงเรียนจากม สาม ใช่ไหมแล้วก็ไปเข้าม สี่ โรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งตอนก่อนเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้ไปเรียนซัมเมอร์ก็จะไปมีเพื่อนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เราเจอตอนซัมเมอร์พอเข้าไปเปิดเทอมวันแรกกลุ่มตอนที่เราเรียนซัมเมอร์เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มแบบเด็กที่เป็นเด็กโรงเรียนนั้นอยู่แล้วก็มาเจอกับเราที่เป็นเด็กใหม่เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาอ่ะมีคนที่ไม่ถูกด้วยกันนะเนี่ยเป็นกลุ่มนี้ชื่อนี้ชื่อนี้อะไรแล้วก็ไม่ได้สนใจเพราะมันไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นเสร็จปุ๊บวันแรกเปิดเทอมโรงเรียนมันจะอยู่ในซอยก็รู้แหละว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่ไม่ถูกกับเพื่อนเรากลุ่มนี้ที่เราเพิ่งรู้จักก็กำลังจะเดินออกจากซอยกลุ่มคนที่ไม่ถูกด้วยเขาเขาอยู่ข้างหลังจะเรียกผู้หญิงคนนั้นว่ายักษ์ตนที่สองเพราะเขาตัวใหญ่เช่นเดียวกันอียักษ์ตนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเป็นผู้หญิงนะที่เคยเป็นทอมมาก่อนจะเป็นชะนีสายแบบ bitchy bitch อะที่แบบฉันนี่มันยิ่งใหญ่มากนะตัวใหญ่ชอบที่ด่าพวกเธอตลอดเวลาอย่างงู้นอย่างนี้พูดจาจิกกัดแต่นี่เป็นคนไม่ด่าคนก็เดินอยู่เขาก็เดินอยู่ข้างหลังเขาก็ตะโกนด่าเพื่อนเราข้ามหัวเราไปเรายืนคือเพื่อนเดิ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 นเราอยู่หลังสุดกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วมันก็อยู่ข้างหลังเราเดินแบบเว้นกันประมาณสามสี่ก้าวก็ตะโกนด่าตะโกนด่าตะโกนด่าก็ไม่ได้อะไรจนมาสะดุดว่าทำไมมึงเป็นทอมแล้วมึงอะไรด่าทอมอะไรสักอย่างอะซึ่งในกลุ่มนั้นมีกูเป็นทอมอยู่คนเดียวไงกูก็ assume แล้วมึงด่ากูนี่กูก็เอ้าอะไรวะไอ้เพื่อนข้างๆรู้มันเป็นเพื่อนมาตั้งแต่เด็กย้ายเข้ามาพร้อมกันก็จับไว้แบบเบ๊ดมึงใจเย็นๆอ่ะก็เลยแบบไม่ได้อะไรเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นวันที่สองก็เรียนหนังสืออยู่ช่วงพักเที่ยงก็นั่งอยู่ในห้องอาหารใช่ไหมแล้วก็นั่งหันหน้าออกไปเนี่ยเราจำได้เลยภาพมันคือมันจะเป็นห้องอาหารกว้างๆแล้วก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะแถวๆนี้มองออกไปจะเป็นกระจกหนึ่งกระจกที่มีเด็กอนุบาลกำลังวิ่งเล่นกันก็เป็นภาพแบบโอ้เด็กกำลังวิ่งเล่นกันดูแบบเออเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยยักษ์ตนที่สองเนี่ยเขานั่งทานข้าวอยู่ด้านในเขาก็เดินออกมาแล้วเขาก็มองหน้าเราเราก็มองหน้าเขาเขาก็เชิดเชิดของเขายิงๆแล้วเขาก็ทำหน้าทำตาใส่แล้วก็นิ่งๆแล้วถามมองที่อะไรแล้วก็พูดว่ามองหมาแล้วหมาก็มองกลับด้วย แล้วก็ลุกเลยมันไปห้าวมากอะใครนิดนึงไม่ได้ลุกเลยลุกปุ๊บอีเพื่อนที่ย้ายมาเนี่ยก็ดึงเสื้อสเวตเตอร์เราแล้วก็สะบัดสเวตเตอร์ปึ้งเพื่อนก็กระเด็นเลยเราก็เดินออกไปเข้าไปในตรงซอกอะไรก็ไม่รู้โรงเรียนกูยังจำไม่ได้เลยว่าโรงเรียนหน้าตาเป็นยังไงมึงเพิ่งไปเรียนได้แค่สองวันเข้าไปในซอกตึ้ง อียักษ์ตัวที่สองกับพรรคพวกของเขาซึ่งเป็นเด็กผู้ชายประมาณ สามสี่ คนตอนนั้นเราอยู่เยียสิบยักษ์ตนที่สองก็อยู่เยียสิบแต่เพื่อนผู้ชายอยู่ประมาณเยียสิบสอง สิบสาม สิบสี่อะไรเงี้ยมีมีหมดมีสิบสี่นะแบบโตมากแต่ยังเรียนไม่จบสักทีก็มากำลังจะบวกแล้วพร้อมบวกแล้วอยู่ดีก็มีครูสอน art เป็นครูฝรั่งคนหนึ่งวิ่งมายังมีหมูติดอยู่ตรงนี้อยู่เพราะว่ากินข้าวอยู่ไง no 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 you can't you can't fight in in school แบบนู่นนี่นั่นให้ไปต่อยห้ามต่อยกันในโรงเรียนให้ไปต่อยกันข้างนอกจะมีเรื่องมีข้างนอกกูอ้าวมึงอนุญาตกูแล้วนะให้ไปต่อยกันข้างนอกกูก็นัดเลยสยามที่เดิมที่ประจำตอนนั้นเหมือนเด็กผู้ชายแก๊งเนี้ยเขามีปัญหากับ ผู้ชายอีกแก๊งหนึ่งที่สยามเขาก็เลยพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นจะให้เราไปตีเขาที่หมอชิดแล้วก็แบบหมอชิดไม่ไหวปะวะก็ไม่ไปไม่ไปหมอชิดสุดท้ายก็ไปสยามตอนนั้นน่ะคนมันก็คือมีคนหมั่นไส้อียักษ์ตนที่สองเนี่ยเยอะแล้วก็แก๊งผู้ชายเนี่ยเยอะในโรงเรียนเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเตรียมพวกกันไปอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรานะเราไม่ได้เป็นพวกฝั่งเราเราไม่รู้จักกับแก๊งผู้ชายกลุ่มนั้นมาก่อนหรือว่าอะไรสุดท้ายก็ไปที่เดิมลีโด พอเพื่อนของยักษ์ตนที่สองเนี่ยที่เป็นรุ่นพี่เยียสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยเห็นว่ามีแก๊งเนี้ยรออยู่ก็หนีไปไม่ยอมมาไม่กล้ามาก็กลายเป็นแค่มีแค่ยักษ์ตนที่สองกับแฟนยักษ์ตนที่สองมาถึงปุ๊บใส่ชุดนักเรียนเลยมึงกระโปรงสั้นๆอย่างนี้เลย อียักษ์เขาก็ตามสไตล์ผู้หญิงชอบด่า ก็ด่าด่าด่ากูก็เหมือนเดิมเลยจ้ะกระโดดต่อยปั้งก็ตีกันคือกูอะสงสารยักษ์ตนที่สองอย่างหนึ่งคือเขาอะคงเป็นลักษณะผู้หญิงที่มีนิสัยชอบจิกกัดชอบด่าแต่เขาคงไม่คิดที่ถึงขั้นขั้นที่จะแบบลงไม้ลงมือหรือจะมีเรื่องแบบทุบตีอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาทำอย่างเดียวคือจิกหัวเราแบบนี้แล้วก็ยกเราไปยกเรามาพอเขาตัวใหญ่เขายกไปเจ็บหนังหัวหมดเลยยกไปยกมายกไปยกมาแล้วความพีคคืออีผัวเขาเชียร์เมียไง ที่รักต่อยมันเลยที่รักที่รักเขามันที่รักที่รักศอกมันแล้วกูก็ฟังมาอีกว่าเวลาที่มึงได้ยินอะไรมึงชิงคำก่อนแล้วมึงจะได้เปรียบที่รักต่อยมันเลยที่รักกูต่อยเลยที่รักเข่ามันเลยกูก็เข่าเลยที่รักศอกมันกูก็ศอกอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอมีจังหวะหนึ่งยักษ์ตัวที่สองเนี่ยมันก็กำลังจะล้มล้มแล้วแหละปึ้งแต่มันยังจิกหัวเราอยู่อีผัวเขาก็ตะโกนมาที่รักค่อมมันเลยที่รักกูว่าที่รักค่อมมันเลยกูว่ากำลังจะค่อมเลยปั๊บยักษ์ตัวที่สองเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาสู้ไม่ได้สิ่งที่เขาทำมันคืออะไรรู้ไหมกัดนมกูนี่เข้านี้เลย กัดเลยมึง เออกูก็แบบไอ้เหี้ยเจ็บ ตอนนั้นแฟนเราเห็นว่ากัดปุ๊บแฟนเราก็เลยมาดึงออกแบบแบบไอ้เหี้ยมึงเป็นหมาหรือไงใช่ปะแต่สิ่งที่กูทำคืออะไรมึงกัดกูกูกัดมึงแล้วกูเห็นมือมึงกูเลยกัดแม่งเข้าไปในนิ้วเลยแม่งนิ้วหัก สุดท้ายโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเขาเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นโดนไล่ออกแต่โดนไล่ออกยกแก๊งหลังจากโดนไล่ออกจากโรงเรียนนานาชาตินี้แล้วเนี่ยเรียนได้แค่สองวันค่าเทอมก็โดนยึดไปประมาณเกือบสองแสนพ่อแม่ก็คือเริ่มรับไม่ได้แล้วรู้สึกว่ากูจะมีอนาคตยังไงวะจะไปอยู่กับใครเขาได้มีปัญหาทุกโรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่ตั้งใจว่ายังไงจะต้องเรียนมหาลัยให้จบต้องแบบทำงานทำการแบบก็คือมองอนาคตก็คือยังมีการวางแผนอนาคตไม่ได้คิดว่าแบบเออกูจะไม่เอาอะไรจากชีวิตแล้วกูจะเที่ยวอะไรเงี้ยคือไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความคิดเราแล้วก็เลยคุยกับพ่อแม่ว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวเราเรียนข้างนอกสอบเทียบวุฒิเป็นของวุฒิอเมริกาเอาละกันแล้วเราก็เข้ามหาลัยอะไรเงี้ยก็เลยไปเรียนที่สยามเป็นเรียนพิเศษอะนะเพื่อที่จะสอบวุฒิ จี อี ดี อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเด็กสยามเต็มตัว อี พี นี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่าวีรกรรมครั้งเป็นเด็กสยามเต็มตัวว่าฉันเคยทำอะไรลงไปบ้างแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ โอเค เนี่ยเมื่อเช้าอ่ะมีเพื่อนของช่างตัดผมคนหนึ่งที่ก็รู้จักกันอยู่ในซอยเดียวกันนั่นแหละซอยเดียวกันที่สยามดูสิมันเอาอาหารหมาซีซ่าอันเล็กๆอ่ะมาปาใส่พวกรุ่นพี่ที่ร้านเขารู้จักกันหมดเขาก็ตัดผมร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยล็อกเราก็ไม่ยอมอันเนี้ยก็คือแบบความบ้าคลั่งก็คือไม่ยอมจะเอาให้ได้นู่นนี่นั่นแฟนเราก็คงเห็นว่าเราไปถึงเขาเรียกค่าเสียหายประมาณสามแสนบาทบอกว่าตุ้มหูเพชรเขาหายเรื่องเปลี่ยนไหมอ๋อไม่มีอะไรครับเสียโอ้ยเด็กทะเลาะกันอุ้ยเรื่องเล็กนิดเดียวเวลาที่เรามีเรื่องนะมันเป็นคดีความจริงๆอ่ะเขาไม่ได้สนใจเว้ยว่าใครเริ่มก่อนใครอะไรยังไงเขาดูที่ว่าบาดแผลความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นความคิดเราเปลี่ยนเลยเว้ยมันคือแค่เสี้ยววินาทีเดียวเองที่แบบ มึงแลกกับแค่มือถือไม่เท่าไหร่หรือแบบกับอีกแค่แบบศักดิ์ศรีอะไรก็ไม่รู้